มาที่วันต่อไปทำนายผู้ที่เกิดวันศุกร์ทำนายตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายนจนถึงวันที่เจ็ด ตุลาคมปีพศสองห้าหกห้า ระยะการทำนายเจ็ดวัน ได้ไพ่เดอะเวิลด์ ได้ไพ่ห้าดาบ ได้ไพ่พระ ได้ไพ่ราชินีถือได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ ได้ไพ่สองเหรียญ การงานการเงินคุณได้เทพเทพเทวดา ประสบความสำเร็จที่ดีชัยชนะ ช่วงนี้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จดี ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ยิ่งยิ่งทำงานเกี่ยวกับศาสนาก็ประสบความสำเร็จดี ทำงานเกี่ยวกับศาสนาต่างๆก็ประสบความสำเร็จดี อาจจะมีปัญหาเรื่องของอารมณ์บ้างขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายช่วงนี้ แต่การเงินมีข้อเสียก็คือ จับมือไหนออกมือนั้น จับซ้ายใจขวาจับขวาใจซ้าย การเงินค่อนข้างจะตึงมือไปหน่อยตึงมือมากๆเลย ระวังปัญหากับคนรอบข้างปัญหากับคนรอบด้านมีทั้ง มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ มีปัญหาเรื่องทิฐิกับคนรอบข้างช่วงนี้ เพราะเรื่องอารมณ์อารมณ์ของตนเองไม่ค่อยแน่นอน งานการเงินถือว่าประสบความสำเร็จที่ดี แต่ให้ระวังเรื่องการหมุนเงินเพราะการเงินเข้ามาช่วงนี้มีจ่ายอยู่ตลอดเวลา ทำให้วันศุกร์ช่วงนี้ก็เก็บเงินค่อนข้างได้น้อยมากๆ เพราะมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดเวลา เก็บได้อยู่แต่เก็บได้ไม่ไม่คิดเป็นไม่เต็มไม่เต็มหน่วย ข้อข้อเป็นเป็นเป็นปัญหาเรื่องทิฐิกับคนรอบข้างกับปัญหาข้อทางผู้หลักผู้ใหญ่ มีไพ่พระหนุน ถือว่าเดินทางปลอดภัยดีมี ให้ระวัง ให้เราพยายามใช้ธรรมะข่ม ก็จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ ส่วนเลขเด่นของผู้ที่เกิดวันศุกร์ก็คือเลขยี่สิบเอ็ด เลขสองก็เลขหนึ่ง เลขห้า เลขห้าแล้วก็เลขสอง แล้วก็เลขสอง ทำไมเลขสองขึ้นจังเลย ห้าห้าสองสองโอ้ เออมันเบิ้ลเบิ้ลยังไงก็จบก่อน ถือว่าเลขเด่นนะเนี่ย โอเคครับของผู้ที่เกิดวันศุกร์นี่มี มีเลขเด่น ด้วย แต่ให้ระวังเรื่องการหมุนเงินนั่นเอง โอเค ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับ ส่วนเรื่องความรัก คนโสด คนโสด คนโสดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนโสดอาจจะเข้าไปพัวพันกับคนมีเจ้าของ อาจจะไปเจอคนรักคนมีเจ้าของนะครับ คนโสดไม่ค่อยดีนัก ส่วนคนที่อยู่ด้านที่มีคู่ ส่วนคนที่ด้านที่มีคู่ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ เรื่องทิฐิกับกับคู่กับคนรัก วันศุกร์ช่วงนี้อารมณ์ก็ขึ้นลงลง ทำให้อยู่กับคู่แล้วก็อารมณ์แปรปรวนตลอดเวลา โอเคครับ ขอบคุณครับ